สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเค้กมะยงชิดกันนะคะ ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยนะคะ โดยจะแบ่งเป็น อันนี้คือส่วนของเค้กที่ทำนะคะ อันนี้คือส่วนของการแต่งหน้า ส่วนการแต่งหน้าเดี๋ยวจะมีชิ้นมะยงชิดเพิ่มอีกนะคะ ในส่วนของตัวเค้กที่เราจะทำก็จะแยกเป็น2ส่วน ก็คือที่เรียกว่าส่วนของไข่แดง และส่วนของไข่ขาวนะคะ ส่วนของไข่แดงก็จะมีไข่แดง แป้งเค้ก น้ำตาล ผงฟู เกลือ นมข้นจืด ตัวมะยงชิดหั่น ลูกเกด และส่วนของไข่ขาวก็จะมีน้ำตาลทราย ไข่ขาวนะคะ เรามาดูในส่วนของมะยงชิดก่อนนะคะ มะยงชิดนะคะ นำแบบเป็นลูกนะคะ นี่นะคะ มะยงชิดเราจะใช้เป็นลักษณะนี้นะคะ ที่ไม่งอมมาก เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาดปอกเปลือกนะคะ แล้วก็มาสไลด์เป็นชิ้นๆนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เราจะต้องเตรียมพิมพ์ไว้ก่อน พิมพ์จะใช้ขนาด 3 ปอนด์นะคะ ปูด้วยกระดาษไขไว้นะคะ เสร็จแล้วก็วอร์มเตา อบที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาตีเนื้อเค้กกันจ้า ขั้นตอนการทำนะคะ นำไข่แดงนะคะ ใส่ลงไปในโถตีนะคะ ใครจะใช้แบบ stand mixer ก็ได้นะคะ ใส่ไข่แดงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ นี่นะคะลักษณะของไข่ที่เราตีกับน้ำตาลแล้วนะคะ จะขึ้นฟูข้น ผิวจะอ่อนลงนะคะ ก็ให้ ร่อนแป้ง ใส่นมก่อนนะคะ ใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ ตีให้เข้ากันอีกนิดนึง แป้งลงไปค่ะ หลังจากที่เราเติมนมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะร่อนแป้ง ลงไปนะคะ ตามด้วยผงฟูนะคะ ผสม แป้งกับไข่ที่ตีให้เข้ากันนะคะ เติมเกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยพอนะคะ แค่หยิบปลายนิ้ว แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมกันเข้าแล้วดีแล้วนะคะ ใส่ มะยงชิดลงไปค่ะ ตามด้วยลูกเกดนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็พักส่วนนี้ไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีไข่ขาวกันค่ะ ขั้นตอนการตีไข่ขาวนะคะ นำไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปในชาม ที่เราจะตีนะคะ ตีไข่ให้ขึ้นเป็นฟองหยาบก่อนนะคะ พอได้เป็นฟองหยาบขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ค่อยๆโรยน้ำตาลลงไปค่ะ ตีต่อจนตั้งยอดนะคะ นี่นะคะ ตีให้ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ นำไข่ขาวที่เราตีได้นะคะ มาตะล่อมลงใน เนื้อเค้กที่เราผสมไว้นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆตักไข่ขาวใส่ลงไป ตะล่อม ให้เข้ากับเนื้อเค้กของเรานะคะ ค่อยๆตะล่อม นี่นะคะ ตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วก็เติมไปค่ะ แบ่งเติมสัก3ครั้งก็ได้นะคะ ปาดให้ทั่วนะคะ ควักจาก ก้นชามขึ้นมาด้วยนะคะ จะได้ทั่ว ค่ะ ใส่ส่วนที่3ลงไปนะคะ ตะล่อมรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ครั้งที่3ค่ะ คนให้ทั่วเข้ากันดี ไม่มีฟองไข่ขาว อยู่นะคะ นี่นะคะ เราตะล่อมจน ไม่มีไข่ขาวเหลือแล้วนะคะ ก็ เทลงใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์เนี่ยเราปูด้วยกระดาษไขไว้นะคะ ไม่ได้ทาไขมันอะไรนะคะ รองด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วก็เท เนื้อเค้กลงไป เท batter ที่เราทำไว้นะคะ ลงไป ค่ะเรามาดูในส่วนของการแต่งหน้านะคะ คือเนื้อเค้กที่เราทำไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่แต่งหน้าที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือเนยละลาย เม็ดมะม่วง น้ำตาล แล้วก็มะยงชิดนะคะ ในส่วนของมะยงชิดเนี่ยคือปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ แล้วฝานเป็นชิ้นๆ ชิ้นจะแบบไหนแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ นำมะยงชิดนะคะมาเรียง นะคะ บนหน้าขนมเค้กของเรานะคะ จัดเรียงให้สวยงามนะคะ ตามแต่ที่เราชอบเลยค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ หลังจากที่เราเรียง มะยงชิดลงไปแล้วนะคะ ก็โรยด้วยเม็ดมะม่วงค่ะ หรือใครจะใช้อัลมอนด์สไลด์ ตัวถั่วนี่แล้วแต่ความชอบแล้วก็ แต่ละท่านเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรฟิกตายตัวค่ะ โรยให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราตกแต่งด้วยเม็ดมะม่วงแล้วนะคะ ก็โรยด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้จะใช้น้ำตาลที่ เรียกว่าน้ำตาลคริสตัลนะคะ เป็น เม็ดใหญ่ๆหน่อย ใช้น้ำตาลทรายขาวปกติก็ได้นะคะ โรยลงไปค่ะ โรยให้ทั่วนะคะ มากน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ ส่วนตัวชอบให้มัน หอม แล้วก็มันจะด้านหน้ามันจะกรอบๆหวานๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พรมด้วยเนยละลายนะคะ ที่เราทำละลายไว้นะคะ พรมลงไปบนหน้าเค้ก ให้ทั่ว นี่นะคะ เสร็จแล้วนำไปอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่าง เป็นเวลา 40 นาที ถ้ายังไม่ครบเวลาดีนะคะ หน้าเค้กเนี่ยเริ่มแห้งเกรียมนะคะ ให้หาฟอยล์ปิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ขนมอบเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องครัวป้าน้ำนะคะ